สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมโซนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนใช้โปรแกรม ngrok เปิดเซิร์ฟเวอร์ Minecraft นะครับผม ก็เราโปรแกรม ngrok เนี่ย มันจะเป็นตัวเชื่อมให้เราเปิดเซิร์ฟเวอร์ในคอมของเรานะครับ ก็คือทำให้เพื่อนมาเล่นกับเราได้นะครับผม มันจะมีประมาณสัก สองสาม ขั้นตอนนะครับ มันไม่ยากนะครับ มันง่ายมากนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ต้องเข้าเว็บ เข้า Google นะครับ ให้เราไปหาโหลดโปรแกรม ngrok มานะครับออย่างเช่นนะครับปุ๊บเราก็เข้าเว็บไปเลยนะครับ เข้าเว็บไปเราเข้าเว็บมาปุ๊บนี่ครับ เข้าเว็บมาแล้วนะครับผม พอเราเข้าเว็บมาปุ๊บ เราก็ให้พิมพ์คำพิมพ์ว่า ngrok นะครับ ตามนี้นะครับผม นี่นะฮะเราก็พิมพ์เข้าไปเลยนะครับผม นี่เข้าเว็บเลยปุ๊บมันเป็นอย่างนี้นะครับผม พอเราถึงหน้าเว็บแล้วนะครับ เราก็กดเข้าเว็บเข้าไปนะครับ เว็บนี้นะครับอ่ะพอถึงหน้าเว็บนี้นะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะเราต้องสมัครก่อนนะครับผมเราก็ทำการสมัครนะครับผม นี่นะครับเราก็สมัครเลยนะครับผม นี่เราก็สมัครนะครับอ่ะสมัครไปนะครับผม ก็ใช้เมลเรานี่แหละครับ สมัคร มันก็จะอ่าเราก็กดยอมรับไปเรื่อยตกลงไปนะครับผมอ่ะเราก็ยอมรับไปนะครับผม ก็สมัครเลยอ่ะเรียบร้อยนะครับผม พอเราสมัครเสร็จแล้วนะครับอ่าให้เรานะครับโหลดนี่ครับโหลดโหลดโปรแกรมมานะครับผม เมื่อกี้น้องเห็นนะครับผมผมใช้อีเมลสมัครนะครับ มันง่ายมากเลยนะครับผมอ่ะพอเราโหลดมาแล้วนะครับ เราก็จะได้ไฟล์นี้มานะครับ ให้เราลากมาใส่ไว้ในข้างนอกก็ได้นะครับ หรือว่าจะเราจะลากมาใส่ไว้ในนี้ก็ได้ แล้วแต่เรานะครับ เราก็ลากผมก็ลากใส่ไว้ในนั้นนะครับอ่ะได้แล้วนะครับผม ตามนี้นะ เข้าเว็บแล้วอะไรแล้วเรียบเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเอาอีกหน้าเว็บหนึ่งก่อน อันนี้ผมสมัครไว้แล้วนะครับ มันเป็นมันมันมีสองตัวเมื่อกี้สมัครให้ดูว่าเออทำไง ก็แค่เข้าเมลเราง่ายๆนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับผม พอเราอยู่หน้าเว็บของ ngrok เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเราได้ได้โปรแกรมมาแล้วเราเราโหลดมาเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการแตกไฟล์นะครับผม แตกไฟล์โปรแกรมปุ๊บแตกไฟล์นะครับอ่ะแตกไฟล์เรียบร้อยนะครับ ได้มาแล้วอ่าเราได้โปรแกรมมาแล้ว สมมุติว่าเราจะเปิดเซิร์ฟ Minecraft นะครับหนึ่ง หนึ่งจุดสิบเก้าจุดสี่ นะครับ เราจะเปิดเซิร์ฟ Minecraft เล่นกับเพื่อนนะครับ โดยที่ใช้คอมเราเปิดนะครับผมอ่ะนะฮะเราก็ลากลากโปรแกรม ngrok นะครับ เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ที่เราจะเปิดนะครับ ก็คือตัวเปิดเซิร์ฟเวอร์ Minecraft ของเรานั่นเองนะครับ เราก็ลากเข้ามาอย่างนี้นะลากเข้ามาดื้อๆเลยนะครับ เหมือนเหมือนที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้นะครับ หรือว่าเราจะ Copy ก็ได้นะครับ จะลากเข้ามาดื้อๆก็ได้นะครับนี่ครับ แตกไฟล์ ปึ๊บ แต่เมื่อกี้ผมลากเข้าไปแล้วนะครับผม หรือว่าบางคนอาจจะ Copy ก็ได้ Copy <coughs> Copy นะครับ Copy แล้วก็เอามาวางนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ แค่นี้เองครับ ไปโหลดโปรแกรมมาแล้วเราก็เอาโปรแกรมมาวางในตัวเปิดเซิร์ฟเวอร์ Minecraft ของเรานะครับผม อ่ะ เราก็ทำการเปิดเซิร์ฟนะครับผม เราก็รันเซิร์ฟ Minecraft เราก่อน อ่ะ เรารันเซิร์ฟ Minecraft แล้วนะครับผม นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ พอเรารันเซิร์ฟ Minecraft แล้วนะครับ มันจะมีโค้ดอยู่ตรงนี้นะครับผม อ่า เนี่ย โค้ดเนี่ยนะครับผม ตรงเนี้ย โค้ดตรงนี้นะครับ ต้องดูให้ดีๆนะครับผม เราต้องแก้จาก อ่า ที่เขาเขียนว่า แปดศูนย์เนี่ยนะครับ ให้เป็น ให้มันเป็น อ่า ให้มันเป็น แป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ให้มันเป็น อ่า สองห้า ห้าหกห้านะครับ สองห้าห้าหกห้า ก็คือเป็น เป็นพอร์ตเซิร์ฟเวอร์ที่เราเปิดเซิร์ฟ Minecraft นั่นเองครับ นี่ครับ มันจะมีตรงนี้ครับ มันจะเขียนตรงนี้ครับ สองห้าห้าหกห้า นะครับผม ไม่ยากนะครับผม ก็นี่นะ เรา เรา เราเพิ่มจากข้างหลังนี้นะฮะ ให้เรา ให้เราเปลี่ยนใหม่เป็น สองห้าห้าหกห้า ที่มันเขียนว่า แปดศูนย์ นี่นะครับผม นี่นะครับ ดูตามผมก็ได้นะครับ นี่ ก็คือแบบนี้เลย ตัวใหญ่ๆหน่อย ปึ๊บ <coughs> นี่นะครับผม เนี่ย <coughs> ให้เราเปลี่ยนเป็น สองห้าห้าหกห้า นะครับผม นี่ จากตรงนี้นะ ข้างพอเนี่ยเราเขียนเหมือนกันหมดใช่ไหม เราก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น สองห้าห้าหกห้า นะครับ มันจะเป็นเหมือนพอร์ตของเซิร์ฟเวอร์ Minecraft นะครับ ก็คือมันจะอยู่ตรงนี้ เนี่ย มันจะเขียนว่า สองห้าห้าหกห้า นะครับ เอ่อ เราต้องดูดีๆนะครับ ว่าของเรามัน มัน มันเขียนว่า สองห้าห้าหกห้า หรือเปล่านะครับ ถ้ามันไม่ได้เขียนแบบนี้มันจะ มันจะเข้าไม่ได้นะครับผม อ่ะ ของเราเขียนตามนี้เป๊ะ ปกติส่วนมากเซิร์ฟเวอร์ Minecraft มันก็จะเป็นแบบนี้ทั้งหมดนะครับผม อ่ะ ขั้นตอนต่อไปนะครับ อ่ะ พอเรา นี่นะฮะ พอเรารันเซิร์ฟเวอร์ Minecraft เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ รันเซิร์ฟเวอร์ Minecraft แล้วก็เราก็มากดที่โปรแกรม โปรแกรม ngrok นะครับผม ที่เราเอามาลากมาใส่ในเซิร์ฟเวอร์ Minecraft นะครับผม เราก็กดเข้าไปเลยนะครับ ติ๊ก อ่ะ พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผม อ่ะ แล้วตอนนี้เราอยู่หน้าเว็บของ ngrok นะครับ ให้เรา Copy นะครับ เนี่ย ทั้งหมดเนี่ยนะครับผม เนี่ย Copy ทั้งหมดเนี่ยบรรทัดนี้นะครับผม ทั้งหมดเลยนะครับ ที่ผมคุมไว้นะครับ เนี่ยครับ ข้อที่สองเนี่ยครับ บรรทัดนี้ มันจะมีทั้งหมดสามข้อนะครับ เขาก็จะเป็นสอนเป็นรายละเอียดของเขานะครับ เออ วิธีการทำอะไรอย่างนี้ครับ แต่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ผม ผมก็ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเหมือนกันนะครับ ต้องไปแปลเอานะครับ เราก็ แต่ว่าพอ พอทำได้นะครับ ก็เลยมาสอนให้นะครับ เอาแบบรวบรัดเลยแล้วกันนะครับผม อ่า เราก็ก๊อปโค้ดตรงนี้มานะครับ มาวางตรงนี้ ใจเย็นๆนะครับ อ่า ปึ๊บ นี่นะครับ แล้วก็กด enter นะครับ ปึ๊บเรียบร้อยนะครับ พอเรากด enter แล้วจำได้ไหมครับที่ผมสอนไปว่าให้ให้โค้ดตัวที่สองนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ นี่เนี่ยจริงๆตามหลักแล้วอ่ะของเขาอ่ะเขาจะเขียนว่าเอ่อนี่นะเขาจะเขียนว่าตืดๆอ่าแปดศูนย์เห็นไหมครับ เขียนเหมือนกันแต่เขาของเขาจะเขียนเป็นแปดศูนย์นะครับ แต่เราเราไม่ใช้แปดศูนย์นะ เราจะใช้เป็นสองห้าห้าหกห้านะครับผมนี่อ่ะผมเขียนไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วผมก็ก๊อปมาวางเลยนะครับผม ก็ทำตามผมก็ได้นะครับผมกด enter นะครับผม นี่นะครับ เราก็จะจะเปิดเซิร์ฟ Minecraft เล่นกับเพื่อนได้แล้วนะครับผม โดยที่ใช้คอมตัวเราเปิดนะครับ อันเนี้ยเราต้องเปิดคอมทิ้งไว้นะครับ เพื่อนก็จะเข้ามาเล่นได้ตลอดนะครับผม ถ้าเราอยากเล่นเมื่อไหร่เราก็เปิดคอมทิ้งไว้ได้นะครับ ถึงเราไม่อยู่บ้านเนี้ยเราเปิดเซิร์ฟเวอร์ทิ้งไว้แล้วก็ให้เพื่อนเข้ามาเล่นก็ได้นะครับ แต่เราห้ามปิดคอมนะครับ ถ้าปิดคอมแล้วเซิร์ฟมันจะดับ แล้วก็ ไอ พี ตรงนี้นะครับ มันก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนไปนะครับผม นี่นะครับก็คือเราต้องเอา ไอ พี ตรงนี้ไปให้เพื่อนนะครับผม นี่ อ่ะ นี่นะ เราเอา ไอ พี ตรงนี้นะครับ ไปให้เพื่อน อ่ะ เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูนะครับผม นี่ อ่ะ ผมเปิด Minecraft ไว้แล้ว นี่นะ แล้วก็เอา ไอ พี ตรงที่ผมบอกนะครับ มากรอกตรงนี้ ปุ๊บ copy วางนะครับผม นี่นะครับ ไม่ได้ ไม่ได้แบบโกหกนะครับผม นี่ ผมเอา ไอ พี จากตรงนี้นะครับ กด Ctrl C แล้วก็ Ctrl V นะครับ Ctrl C กด Ctrl C แล้วก็มาวางตรงนี้ กด Ctrl V อ่า เรียบร้อยนะครับผม อ่ะ มาดูกันนะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ เปิดเซิร์ฟ Minecraft ได้นะครับผม อันนี้ก็มีอยู่ยี่สิบคนนะ เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูนะครับผม ดูนะครับ นี่นะ อืม เข้าให้ดูนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ เข้าได้แล้วนะครับผม นี่ ก็เล่นได้แล้วนะครับผม อ่า เราก็สามารถชวนเพื่อนมาเล่นได้นะครับผม ง่ายมากครับ เปิดไม่ยากนะครับผม เล่นได้จริงไม่จกตานะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมจะทวนใหม่ให้ฟังอีกรอบนะครับผม อ่า อันนี้เดี๋ยวผมจะกาทิ้งไปให้หมดเลยนะครับ ผมจะทวนใหม่ให้ฟังอีกรอบหนึ่ง ปึ๊บ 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 อ่ะ กาเซิร์ฟเวอร์ไปด้วยเลยแล้วกัน มันจะได้สะดวกง่ายๆเร็วๆดี อ่ะ ผมทำ ผมทำไอ้นี่ไว้ละ แบ็คลิสต์ไว้ละ ให้ทุกคนได้เห็นชัดๆ อ่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะ ให้เราเข้าไปใน Google นะครับ ให้ ให้เราพิมพ์ว่า โปรแกรม ngrok นะครับ แล้วก็เข้าหน้าเว็บเขานะครับผม แล้วเราก็ทำการสมัครนะ เนี่ย ทำการสมัครตามนี้เลยนะครับผม ทำการสมัครอะไรให้เรียบร้อย แล้วเราเข้า แล้วก็ แล้วก็โหลด โหลดโปรแกรมมานะครับผม โหลดโปรแกรม ngrok มา นี่ โหลดโปรแกรม ngrok มาก็คือกดตรงนี้ นี่ ตามหน้าเว็บที่ผมชี้ให้ดูก็คือตรงนี้นี่เองครับ โหลดมา พอโหลดมาแล้วเราก็เอามาแตกไฟล์นะ แตกไฟล์ พอแตกไฟล์เสร็จแล้วมันจะได้หน้าตาประมาณนี้นะ เราเข้าไปในนี้นะครับผม เข้าไปในนี้ อ่ะมันจะมีไฟล์ที่ชื่อว่าโปรแกรม ngrok อยู่นะครับผมให้เราลากเข้ามาใส่ใน ตัวเปิดเซิร์ฟเวอร์ Minecraft ของเรานะครับผมอ่ะ พอเราลากมาเสร็จแล้วนะครับผมเราก็รันเซิร์ฟเวอร์ Minecraft ของเรา ตึ๊บนี่นะครับเราก็รันแบบนี้เลยนี่ เราก็รันเซิร์ฟเวอร์ Minecraft ของเรานะเนี่ยเราลากเข้ามาในนี้ เราก็รันเซิร์ฟเวอร์ Minecraft นะครับผมนี่ตามขั้นตอนที่บอกเลย จากนั้นก็รันเซิร์ฟเวอร์ Minecraft ปุ๊บเราก็รอ รอสักพักหนึ่งนะครับผมมันจะนานนิดนึง รอ รอให้เซิร์ฟเวอร์ Minecraft รันรันรันขึ้นมานะครับผม นี่นะถ้าเรารันเซิร์ฟเวอร์ Minecraft เสร็จมันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็ให้เรา คลิกเข้าไปที่โปรแกรม ngrok นะครับผมก็คือตรงนี้นี่เองนะครับนี่ เราต้องรอก่อนรอให้เซิร์ฟเวอร์ Minecraft เราเด้งก่อนนะครับ รอก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็เราก็ พอเซิร์ฟเวอร์ Minecraft เรามันรันเสร็จแล้ว เราก็ต้อง เราก็ ก็รอแป๊บหนึ่ง นี่คลิกเข้าไป นี่ ดูก่อนนะครับ อ่ะเซิร์ฟเวอร์ Minecraft เรารันเสร็จแล้วนะครับ เอ้ยยังไม่เสร็จนะครับผมรอก่อน ฟึบ เก้า โอเคน่าจะ เอายังอีกนะครับผมอ่ะน่าจะเสร็จแล้วนะครับผมอ่ะเรียบร้อย เซิร์ฟเวอร์ Minecraft รันเสร็จแล้วนะครับอ่ะ เราก็มากดที่โปรแกรม ngrok นะครับก็คือตรงนี้นะครับผม ตอนนี้ถ้าเราจะเข้า Minecraft อ่ะมันมันมันจะเข้าไม่ได้นะ เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูนะครับผม มันมันจะเข้าไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะชี้ดู อันนี้เป็นการทวนนะครับทวนให้ให้ดูอีกรอบนะครับผม นี่เราก็เข้าเวอร์ชัน หนึ่งจุด สิบเก้าจุดสี่ นะ เล่นได้นะครับผมเล่นกับเพื่อนนะเราก็เปิดเปิดเซิร์ฟเวอร์เป็นเซิร์ฟเวอร์เป็น เซิร์ฟเวอร์แบบเหมือนกับทำเซิร์ฟเวอร์ก่อนทำเซิร์ฟเวอร์แล้วเราค่อยเปิดเซิร์ฟเวอร์จริงอะไรเงี้ยเพราะเรายังไม่มีงบประมาณอะไรเงี้ยครับก็เราก็มาเปิดเป็น เซิร์ฟเวอร์ในคอมตัวเองแล้วก็ ชวนเพื่อนเข้ามาช่วยกันสร้างอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับผม อ่ะระหว่างรอเปิดเซิร์ฟเวอร์นั้นเรียบร้อยเออระหว่างเข้าเกม Minecraft ก็เดี๋ยวผมจะรันให้ดูต่อไปเลย อ่ะ อ่ะเสร็จแล้วนะตอนนี้คือผมรันเซิร์ฟเวอร์ Minecraft เรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากนั้นนะเราก็มากดที่โปรแกรม ngrok นะครับผมตึ๊บ เนี่ย พอเรากดที่โปรแกรม ngrok แล้วนะเราก็จะได้นะ แป๊บหนึ่งนะครับผม อ่ะ เอา อ่ะแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับผมเราเรา เราก็จะได้สองหน้าต่างนะครับผม อันนี้เป็น เป็นหน้าต่างเซิร์ฟเวอร์ของเรานะ ตัวนี้เป็นหน้าต่างของโปรแกรม ngrok นะครับ ก็อย่าลืมนะ คือให้กดที่ตัว Run Server ก่อน แล้วค่อยมากดที่โปรแกรม ngrok นะครับผมอพอเราได้สองหน้าต่างนี้มาปุ๊บนะครับ เราต้องใส่โค้ดนะคะ โค้ดที่หนึ่งนะครับผม โค้ดที่หนึ่งนะ โค้ดที่หนึ่งก็คือให้เราเข้าไปในหน้าเว็บของโปรแกรม ngrok นะ โค้ดที่หนึ่งมันอยู่ตรงนี้นะครับผม บรรทัดที่สองนี่นะครับผม นี่แถวนี้นะครับ นี่โค้ดที่หนึ่ง ปุ๊บนะครับผม ก๊อปก๊อปมาวางนะครับผม ก็คือกด Ctrl C Ctrl V เลยนะครับ ก็มาวางนี่ ปุ๊บวางเห็นไหมครับ แล้วก็กด Enter นะครับ แล้วก็โค้ดที่สองนะครับผม ผมบอกไปแล้วนะครับผม นี่คือโค้ดที่สองก็คืออันนี้นะครับ อันนี้นะครับ แต่ว่าข้างหลังนะครับ เราต้องเปลี่ยน นะ เนี่ยต้องเปลี่ยนเป็น สองห้าห้าหกห้า นะ โค้ดนี้อย่าลืมนะครับ ต้องจำให้ดีนะครับผม ต้องเปลี่ยนเป็น สองห้าห้าหกห้า นะครับ โค้ดนี้นะครับผม นี่นะ โค้ดนี้ต้องต้องเข้าใจนะครับผม ไม่ไม่ใช่ใช้ แปดศูนย์ นะครับผม ให้เปลี่ยนเป็น สองห้าห้าหกห้า นะครับผม อ่ะเสร็จแล้วก็มาใส่นะครับ อ่ะเราก็กด enter นะครับผม แค่นี้นะครับ เราก็เปิดเซิร์ฟ Minecraft เล่นกับเพื่อนได้แล้วนะครับผม อ่าไอส่วน ไอ พี เซิร์ฟนะครับ ให้เรามามา copy ตรงนี้นะครับ อ่า copy ปุ๊บ เสร็จแล้วก็กด Ctrl C เห็นไหมครับ นี่เขาบอกไว้อยู่แล้วนะครับ Ctrl C เห็นไหมครับ พอเรากด Ctrl C แล้วเราก็เข้ามาที่ Minecraft นะครับผม นี่ Ctrl C เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็อันเนี้ยอันเก่าที่เราเคยเข้าไว้เมื่อกี้มันใช้ไม่ได้นะครับผม ถ้าเราเปิดใหม่เราก็ต้อง เอ่อใช้ ไอ พี ใหม่ทุกครั้งนะครับผม แต่ว่าเซิร์ฟเวอร์เดิมนะครับผม ก็คือเราก็เล่นเล่น map เดิมได้นะครับ ลบไป แล้วก็ เราก็แค่เอาเอา ไอ พี ตรงนี้ให้เพื่อนนะครับ ทุกครั้งที่เราเปิดเซิร์ฟ นะครับผม เวลาเซิร์ฟมันดับไปหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ครับผมเปิดได้แล้วนะฮะเห็นไหมครับ ยี่สิบ คนเข้าได้แล้ว เนี่ยเข้าให้ดูครับผม โอเคไหมครับผม ยากไหมครับผม มันไม่ยากนะครับผม ผมว่ามันง่ายนะสำหรับคนที่แบบ จริงๆมันมีวิธีที่แบบ เอ่อ ยุ่งยากกว่านี้ก็มีนะ เดี๋ยวผมจะมาสอนให้นะครับผม คืออันนั้นคือใช้ใช้ ไอ พี เน็ตบ้านเราเปิดเปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้โปรแกรมช่วยนะครับผม อันนี้ใช้โปรแกรมช่วยก็ดีไปอีกแบบนะ ก็เปิดง่ายดี แต่อันนี้ ไอ พี มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับผม พอเข้าใจนะครับผม ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือ ให้มา run server server ไมอ่า server Minecraft ก่อน ขั้นตอนที่สองก็มากดที่โปรแกรม ngrok นะครับผม นี่ ก็ตามที่ผมบอกไปนะ นี่นะครับผม ผมกลัวที่ต้องมาพูดย้ำๆกลัวน้องๆไม่เข้าใจนะ กลัวอยากให้น้องๆเล่นกับเพื่อนได้นะครับผม จะได้ไม่ต้องเสียตังค์เปิดเซิร์ฟเวอร์ Minecraft นะ เนี่ย ก็กดที่ เซิร์ฟเวอร์ Minecraft ที่เราทำ ผมก็สอนสอนวิธีการเปิดเซิร์ฟเวอร์ Minecraft ไว้นะครับผม กดที่เซิร์ฟเวอร์ Minecraft แล้วก็มากดที่โปรแกรม ngrok แล้วก็ทำตามขั้นตอนที่ผมบอกเลยนะครับผม ขั้นตอนที่หนึ่งก็ไปเอาโค้ดจากหน้าเว็บมาก่อน นี่ขั้นตอนที่หนึ่งก็ไปเอาโค้ดจากหน้าเว็บ ไหนหาก่อนนะฮะ นี่นะครับผม นี่ก็ไปเอาโค้ดจากหน้าเว็บ แล้วก็ขั้นตอนที่สองก็เอาโค้ดที่ผมบอกนะครับผม มันจะอยู่ข้างล่างนะ นี่โค้ดนี้ ถ้าถ้าดูคลิปนะครับผมก็น่าจะเข้าใจนะ ไม่ยากนะ อันนี้ไม่เชื่อนะ เดี๋ยวผมลองลองเห็นไหมครับเนี่ยผมเปิดเซิร์ฟอยู่นะ ถ้าผมลองกาตัวนี้ทิ้งไปนะครับผม มันจะเป็นยังไง เห็นไหมฮะ หลุดเลย เห็นไหมครับผม หลุดเลยเห็นไหมครับ เข้าไม่ได้แล้ว ดู ไม่ขึ้นแล้วครับผม เห็นไหมครับ ไม่ขึ้นแล้ว หลุดเลยครับ เรียบร้อยเลยครับ ไปเลยปิวเลยครับผม อ่า นี่นะ เราเปิดเซิร์ฟเวอร์ไว้เห็นไหมครับ เปิดเซิร์ฟเวอร์ไว้แล้ว นี่ ผมมากดที่โปรแกรม ngrok ปึ๊บ แล้วก็เอาโค้ด โค้ดที่อยู่หน้าเว็บ จริงๆ โค้ดตัวนี้นะ เรา Copy ไว้ก็ได้นะครับ โค้ดตัวนี้มันจะเหมือนเดิมตลอด เป็นของใครของมันนะครับผม นี่ เสร็จแล้วก็เราก็เอามาใส่นะครับผม มาใส่ใน ใน ในโปรแกรม ngrok นะครับ ที่เรากดขึ้นมานะครับ นี่นะ นี่ อันนี้คือเราเปิดเซิร์ฟไว้แล้วนะครับผม เนี่ย เรากดตัว run เซิร์ฟไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็มากดที่โปรแกรม ngrok แล้วก็เอาโค้ดนี้มาใส่ปึ๊บ Ctrl C แล้วก็ Ctrl V กด Enter แล้วก็มาเอาโค้ดอีกตัวหนึ่งนะครับผม มาเอาโค้ดอีกตัวหนึ่งนี่โค้ดโค้ดอีกตัวหนึ่งมันจะอยู่ข้างล่างนี้นะครับผม ก็คือตัวนี้ แต่เราต้องเปลี่ยนตรงนี้นะครับผม เปลี่ยนเหมือนที่ผมบอกนะครับ เปลี่ยนเป็นสองห้าห้าหกห้านะครับผมสองห้าห้าหกห้านะ อย่าลืมนะครับผม นี่ แล้วก็ก๊อปไปเลย เขียนไว้ก่อนก็ได้ครับผม เขียนไว้ก่อนก็ได้ โค้ด คือมันเขียน โค้ดนี้มันใช้ได้ตลอดนะครับผม อ่ะ แล้วก็มาวาง ปึ๊บ กด enter นะครับผม เห็นไหมครับ ไอ พี มันก็จะเปลี่ยนไป แล้วก็ก๊อปกด Ctrl C เห็นไหมครับ นี่ ลองดูใหม่อีกรอบนะ ฟึบ ไว้ ผิด อ่ะ Control C Control V ไป Control V Control V เรียบร้อยนะครับผม อ่ะ เห็นไหมครับ ได้แล้วนะครับผม ก็เข้าได้เห็นไหมครับผม เนี่ย เล่นได้เลย ง่ายๆ โอเคนะครับผม ถ้าเกิด อ่า ไม่เข้าใจอะไรก็ทักมาถามได้นะครับผม เปิดเซิร์ฟง่ายๆ เล่นกับเพื่อนนะครับผม หนึ่งจุดสิบเก้า หนึ่งจุดสิบเก้าจุดสี่ นะครับผม ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับผม ช่วยกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ขอสักห้าคนก็พอนะ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปต่อไปนะครับผม มาสอนให้นะครับผม ขอบคุณมากครับ